สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพุธ ในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย มีสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะต้องระวังตั้งรับให้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ตัวของคุณนะคนที่คุณเลือกเขาเข้ามาเป็นตัวแทนทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ให้กับคุณ หรือแม้แต่เป็นคนรักคู่ครองของคุณเองช่วงเวลาเนี้ย เขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ นะไม่รับผิดชอบ ในหน้าที่ของเขาเนาะในฐานะคนรักคู่ครองซึ่งมันอาจจะมีในเรื่องของการ นอกใจหรือว่าอาจจะมีการกระทำที่ ไว้ใจไม่ได้ในเรื่องของ เงินทองอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ตรวจสอบเนาะว่าเป็นความคิดการกระทำของตัวคุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งนะเพราะว่าอันเนี้ยเราดูดวงโดยรวมฉะนั้นในเหตุการณ์เนี้ย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะใครบางคนที่ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนที่ตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะผู้จัดมองเห็นน่ะมันมีไพ่ เด็กถือถ้วยแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญนะแต่อันเนี้ย บอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนที่เข้ามาในช่วงเวลาเนี้ยคุณก็จะต้อง คบหาดูใจศึกษาคนคนนี้ให้ดี หรือว่าก็ต้องแบบว่า วางตัวให้ดีอ่ะคบกันแบบว่าผิวเผินอย่ารีบ ลงลึกในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพวกประเภทสร้างภาพมองหาแต่คนรวยมองหาคนที่จะมาช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น นะคนคนนี้เข้ามาก็จะ เข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจของคุณนะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่เก้าเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวถ้าเกิดว่าคุณจะคาดหวังพึ่งพาคนคนนี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยผู้จัดก็กลัวว่าคุณจะผิดหวัง มองคนผิดนะเพราะว่า พลังงานของไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยบอกให้เราได้รู้เลยว่า หยุดเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะถ้าเกิดคนคนนี้ มาสร้างภาพเอาอกเอาใจให้คุณเนี่ยหลงไหลคอยตาม ก็ อยากให้คุณดูกันไปนะเพราะว่า พอมันมีพลังงานของไพ่10ดาบอันเนี้ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนในความสัมพันธ์นะถ้าเกิดว่าคบหาหรือว่า ลงลึกในความสัมพันธ์ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะตัดสินใจเป็นแฟนกันหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวคุณจะได้รู้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขานะว่าเขาอยู่ตรงนี้กับคุณเพราะอะไร แล้วก็ไอ้สิ่งที่เขาพยายามสร้างภาพหรือว่าสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นน่ะเขาแค่เอาไว้เป็นเหยื่อล่อให้คุณเนี่ย เข้ามาติดกับดักในความสัมพันธ์นะเขาเลี้ยงดูใครไม่ได้แล้วอย่างที่บอกอะ่ะ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าเป็นตัวแทนของใครบางคนที่เขาไม่มั่นคงในจิตใจแล้วก็ไม่มั่นคงในฐานะด้วยมันจึง มีไพ่ The Magician ที่เป็นลักษณะของไพ่กลับหัว ที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องระวังคนคนนี้ให้ดีนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อย่าเพิ่ง รีบประกาศตัวอะไรประมาณนี้เพราะไม่งั้นเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปไม่รอดแล้วกลายเป็นว่าคุณก็กลัวเสียหน้าแล้ว คุณก็จะต้องเลือกทนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย ที่มันเป็นเหมือนตัวแทนของไพ่10ดาบอะแล้วแถมบางทียังจะต้องติดอยู่ในเรื่องของ หนี้สินภาระที่คุณมีร่วมกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่เตือนคุณนะให้ระวังตั้งรับ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของลูกจ้างคนที่คุณเกี่ยวข้องคนที่คุณน่ะเลือกเขาเข้ามาดูแลผลประโยชน์หรือว่าว่าจ้างทำอะไรให้คุณก็ตามเนี่ยนะ คนคนนี้เป็นพวกที่ไม่มีคุณภาพเป็นพวกที่ หน้าไหว้หลังหลอกหรือว่า เป็นคนที่ประเภท กินสองทางนะอันนี้คุณก็จะต้องระวังเป็นพวกประเภทนกสองหัว มองเห็นถึงผลประโยชน์ของเขาถึงแม้ว่าเขา จะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนจากการว่าจ้างของคุณเขาก็ยังไม่ ซื่อสัตย์ในหน้าที่นะแล้วเขาก็ยังพร้อมที่จะโกงคุณด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยแล้วโดยเฉพาะ คุณจะต้องตรวจดูนะพฤติกรรมของตัวคุณเองหรือคนรอบข้างก็ได้อันนี้ผู้จัดว่าไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะ เพราะว่าพอมันมีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็มีไพ่อัศวินถือดาบอันเนี้ยเราก็ต้องระวังเลยว่า ในเหตุการณ์เนี้ยไพ่ก็เตือน ว่ามันจะมีใครบางคนที่แบบว่า ไม่พูดความจริงกับคุณ นะจงใจที่จะโกหกมีลับลมคมใน หรือว่า มันมีข้อแม้ข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เขาพูดไม่หมด คุณก็จะต้องตรวจดูนะในเรื่องสัญญาเอกสาร อะไรต่างๆให้รอบคอบเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเสียเปรียบเขานะข้อแม้ข้อจำกัดอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า คนคนนี้เป็นพวกมืออาชีพในการโกงเลยนะถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวเขาจะใช้อำนาจหน้าที่ความรู้สติปัญญาความสามารถของเขาเนี่ย ในทางที่ผิดนะแล้วเขาก็ สร้างภาพเก่งเพราะว่าภาพพจน์เขาดีฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ย คุณก็อย่าดูคนที่ภายนอกต้องตรวจสอบ ลายเส้นตรวจสอบใบอนุญาตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะต้องดูให้ดีไม่ใช่เป็นคนที่มาจาก Facebook หรือว่าจากทางสื่อโซเชียล ไม่มีตัวตนหรือว่าไม่ใช่คนที่คุณรู้จักหรือว่าใครแนะนำมาอะไรแบบเนี้ยคุณก็ต้องระวังในเรื่องการถูกหลอกถูกโกงนะ แล้วในเรื่องเงินทองผลประโยชน์อย่ารับข้อเสนอกับใครง่ายๆนะอย่างที่บอกอะว่าต้องตรวจสอบให้ดีแล้วก็ถ้าคุณทำสัญญาทำธุรกิจธุรกรรมอะไรกับใครไว้ ถ่ายวิดีโออัดเสียงเอาไว้ด้วยนะทำเป็นว่าเนี่ยนะคุณร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนทำเป็นว่า อะไรอะแบบแกล้งโง่เนาะแต่ก็ต้อง <laughs> ทำเอาไว้เลยนะเพื่อ ให้ อะไรอะเหมือนกับว่าเป็นการป้องกันอะเนาะถ้าคนบริสุทธิ์ใจอะเขาจะกลัวอะไรมันก็เป็นผลดีของคุณและเขานะแล้วก็ในเรื่องของเงินทองนี่อย่าให้ใครยืมหรือว่าอย่าไปค้ำประกันใครเด็ดขาดแล้วก็อย่าให้ใครเนี่ยเอาชื่อของคุณไปแอบอ้างในการหากินหรืออะไรก็ตามเพราะว่าคนคนนี้พร้อมที่จะหักหลังกันแล้วก็ อย่า ซื้ออะไรล่ะไอ้พวกธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์อะไรต่างๆจากใครนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เขาอาจจะมีเจตนาที่ ไม่เปิดเผยนะกับความจริงอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้คุณเสียหายนะ อย่าวางมัดจำอะไรกับใครเชียวแหละนะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณลงเงินลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ย คุณจะถูกควบคุมเลยแล้วคุณจะรู้ว่าภายหลังเนี่ย คุณเสียรู้ใครนะอันเนี้ยก็เป็นตัวแทนของไพ่The Death แล้วก็ไพ่10ดาบเหมือนกับว่าคุณจะต้องทน แล้วคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ฉะนั้น เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังตั้งรับในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ไม่จำเป็น ช่วงเวลาเนี้ยอย่าไปลงทุนกับใคร และถ้าเกิดว่าในเหตุการณ์เนี้ยใครบางคนอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ขอคืนดีกับคุณนะ อันเนี้ยสิ่งที่เขาเคยมีเคยเป็นหรือที่เขาปฏิบัติกับคุณเนี่ย เขาไม่คิดที่จะ แก้ไข หรือว่ามันเป็นความเคยชินของเขาอะนะต่อให้เขารับปากกับคุณเขาก็ทำไม่ได้นะแล้วมันจะเป็นในเรื่องของการสร้างภาพกู้สถานการณ์ เพื่อเอาตัวรอดนะเพื่อให้คุณยอมรับเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์เสร็จแล้วไอ้พฤติกรรมนิสัยเดิมๆก็จะกลับมาอีกนะไอ้เรื่องของความเจ้าเล่ห์ สิ่งที่เขา ไว้ใจไม่ได้อะนะคุณก็เชื่อถือในเรื่องคำพูดเขาไม่ได้เพราะถ้ามันเป็น พลังงานของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวอันเนี้ยบอกให้เราได้รู้เลยว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณเขาไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ และถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็อย่าดูคนที่ภายนอกอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ นะแล้วก็ ตัวตนธาตุแท้ของเขาเนี่ยเป็นพวกที่เหมือนกับว่าขี้โมโห ปากร้ายนะแล้วก็อารมณ์ร้ายชอบใช้ความรุนแรงนะในการรับมือกับปัญหา เขาไม่มั่นคงในจิตใจแล้วก็ในฐานะด้วยนะอันเนี้ยไพ่บอกให้ คุณได้ อะไรอะ ลองคบดูก่อนนะลองศึกษาดูใจกันก่อนว่า เขาเป็นอย่างที่ผู้จัดพูดไหมนะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณจะติดอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยซึ่งบางทีอาจจะถอนตัวก็ยากด้วยนะแล้วก็ เป็นสถานการณ์ที่เขาอาจจะเข้ามา หลอกลวงสร้างภาพคุณนะแล้วเดี๋ยวทำให้คุณน่ะ ไปมีหนี้มีสินอะไรร่วมกับเขาอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ หน้าไพ่อยากจะเตือนคุณนะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะเสียใจภายหลังค่อยๆดูกันไปอย่าเพิ่งรีบร้อนในความสัมพันธ์ และถ้าเกิดว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์ ในช่วงเวลาเนี้ยคุณก็ต้องระวังด้วยว่าคุณอาจจะเป็นแค่ ตัวเลือกของใครบางคนเขาอาจจะคบใครบางคนในเวลาเดียวกันเพื่อเปรียบเทียบว่า คุณกับเขาเนี่ยใครจะดีใครจะให้ผลประโยชน์เขาได้มากกว่านะเพราะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้ต่อให้เขามีหรือว่าเขาพยายามสร้างภาพให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนรวยเป็นพวกกินหรูอยู่แพงอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆคุณก็พึ่งพาเขาไม่ได้สิ่งที่เขามีเขาไม่ได้ว่าจะเอามาเลี้ยงดูให้ความสุขกับคุณนะฉะนั้น คุณก็ต้องศึกษาดูใจ กับคนคนนี้ให้ดีเพราะว่าผู้จัดน่ะไม่อยากให้คุณเนี่ยตกเป็นเหยื่อของใครไม่อยากให้คุณเสียเวลาไม่อยากให้คุณเนี่ยขายหน้าแล้วกลายเป็นว่า คุณจะต้องมาติดอยู่ไอ้ ความสัมพันธ์อันเนี้ยที่มันจะต้องมีปัญหาในเรื่องเงินทองด้วยเกี่ยวกับคนคนนี้ที่เขาจะเอาปัญหามาให้คุณนะผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ